5G ของจริงมีให้ลองแล้วที่ เซ็นทรัลเวิลด์ อย่างที่รู้กันนะคะว่า 5G เขามีการประมูลไปเมื่อต้นปีที่ผ่านมา อย่างช่องเราเองเนี่ยก็ได้มีการพูดถึง 5G บ่อยแล้วว่าถ้า 5G มาเนี่ยจะสามารถทำอะไรได้บ้าง หรือว่าแม้แต่พาไปทัวร์ 5G ที่ประเทศจีนก็พาไปแล้วนะคะ ตอนนี้ถึงตาของประเทศไทยแล้วค่ะ วันนี้ออยเลยพามาทดสอบ 5G ของ dtac ดูกันค่ะว่าจะสามารถทำอะไรได้บ้าง พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ 5G จะใช้ได้จริงเหรอ จริง ๆ แล้ว 5G พัฒนาขึ้นจาก 4G มากเลยนะคะ ทั้งการตอบสนองความเร็วในการรับส่งข้อมูล latency แล้วก็ bandwidth แล้วก็อีกมากมายเลย แล้ว 5G จะมาเปลี่ยนชีวิตของเรายังไงบ้าง อย่างใกล้ตัวที่สุดเนี่ยก็คงเป็นมือถือของเราค่ะ เดี๋ยวนี้พวก entertainment ต่างๆ เนี่ยเขาก็ออกวิดีโอมาเป็นแบบ 4K 8K ถ่ายรูปได้สูงสุด 8K แต่ว่าคนก็จะพูดถึงแค่ว่าอุปกรณ์รองรับหรือเปล่าหรือว่าไม่รองรับ จริง ๆ แล้วอีกอย่างที่สำคัญไม่แพ้กันเลยก็คืออินเทอร์เน็ตค่ะ ถ้าเกิดเน็ตของเราไม่แรงพอเนี่ยเวลาเราดู 8K ก็อาจจะกระตุกบ้างโหลดนานบ้าง ซึ่งการมาของ 5G เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถดูได้ลื่นปื้ดไม่สะดุดเลย ไม่ต้องไปเที่ยวเดินตามหา Wi-Fi นะคะ สามารถดูได้ทุกที่ทุกเวลา เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่า 5G จะแรงขนาดไหนไปทดสอบกันเลย ข้างซ้ายเนี่ยจะเป็นเครื่อง 4G ส่วนข้างขวาจะเป็นเครื่อง 5G ค่ะ นี่นะคะตั้งเป็น dtac ทั้ง 2 เครื่องเรียบร้อยแล้ว พร้อมแล้วก็ไปกันเลย อันนี้เป็นค่าการดาวน์โหลดถึง 1,000 เมกเลยนะคะ ส่วนค่าอัปโหลดเนี่ย 5G นี้100กว่าเลยค่ะ 5G เนี่ยค่าดาวน์โหลดอยู่เกือบพัน ส่วนค่าอัปโหลดเนี่ยก็เกือบ 200 เลยค่ะ เร็วกว่ากันเป็น 10 เท่าเลย แต่พอมี 5G เข้ามาเนี่ยก็ไม่ต้องเชื่อม Wi-Fi แล้วนะคะ ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็สามารถดาวน์โหลดได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะสำหรับ dtac เป็น 5G บนคลื่น 26 GHz หรือ 5G Millimeter Wave เป็นคลื่นความถี่สูงนะคะ จะทำให้ปริมาณแล้วก็ความเร็วในการดาวน์โหลดเนี่ยสูงนั่นเองค่ะ ปกติ 4G เวลาเข้าเว็บอัพรูปเล่นเกมอะไรเนี่ยก็จะสามารถทำได้ดีอยู่แล้ว แต่ว่าจะมีปัญหาเวลาที่เราอยู่ในที่ที่คนเยอะๆ ก็จะมีความกระตุกหน่วงช้าบ้าง ซึ่ง 5G ก็จะมาตอบโจทย์ตรงนี้ค่ะ เพราะว่าค่า latency หรือค่าความหน่วงของเขาเนี่ยน้อยกว่า 1 millisec เท่านั้น หรือว่าแทบจะเรียลไทม์เลยก็ว่าได้ เดี๋ยวนี้เอามาลองเล่นเกมดูกันค่ะว่าจะสามารถลื่นจริงๆ หรือเปล่า เห็นเตอร์เติ้ลบอกว่าที่จีนเนี่ยลื่นมากเลยนะ ที่ไทยจะลื่นกับเขาไหมออยเบิกอุปกรณ์มาแล้วค่ะ เดี๋ยวไปลองเล่นกันเลย นี่ค่ะเราก็เชื่อม 5G เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองเล่นเกม Free Fire กันดูเลย ปกติเวลาหน้าดาวน์โหลดเนี่ยจะใช้เวลาสักพักหนึ่งเลยนะคะ แต่อันนี้ไม่กี่วิก็เข้าเกมเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวออยตั้งค่าเป็นขั้นสูงไว้นะคะ จะได้กราฟิกแบบชัดๆไปเลยว่าสามารถเล่นลื่นจริงหรือเปล่า พร้อมแล้วเริ่มเกมกันเลยค่ะ เนี่ยดาวน์โหลดเร็วมากๆ ที่รอก็คือรอคนอื่นเขาโหลดกันนะคะ เราโหลดเร็วกว่าเพื่อนเลย นี่ค่ะโดดร่มแล้วก็ภาพสวยมากๆเลยนะ ตอนนี้เราปรับเป็นขั้นสูงสุดแถมไม่มีกระตุกด้วย เห็นหญ้าเห็นอะไรชัดเจนมากๆ วิ่งไปเก็บของก่อน เดี๋ยวตาย นี่ได้ปืนแล้ว นี่ขนาดเราขับแบบสวีทสวาด ก็ยังไม่กระตุกนะคะ ซึ่งจริงๆ แล้ว 5G ไม่ได้มาเพื่อเปลี่ยนแปลงด้านนี้เท่านั้นนะคะ แต่ในด้านของผู้ประกอบการหรือว่าด้านอุตสาหกรรมเนี่ย ก็ต้องพัฒนาเพื่อปรับตัวตามยุคสมัยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ IoT ต่างๆ ที่เดี๋ยวนี้แพร่หลายมากๆ แล้วหลาย ๆ บ้านก็ใช้กัน เราสามารถควบคุมผ่านมือถือเครื่องเดียวได้เลย หรือว่าจะเป็น AI AR VR ที่ตอนนี้พัฒนาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้ว ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถไปดูได้ในรายการ Dance the Future ของเรานะคะ หรือว่าจะเป็น Smart Farmer Telemedicine รถยนต์ไร้คนขับอีกมากมาย ก็ต้องใช้ 5G เหมือนกันค่ะ แต่ว่าคลื่น 5G เนี่ยก็มีข้อจำกัดอยู่เหมือนกันค่ะ ด้วยความที่ความถี่สูง 26 กิกะเฮิรตซ์สามารถส่งได้ในปริมาณมากรวดเร็ว แต่ว่าระยะทางเนี่ยก็จะสั้นลงมา หรือถ้ามีตึกมีกำแพงมาบังเนี่ยสัญญาณ 5G ก็อาจจะผ่านไปได้ยากทำให้ความเร็วของ 5G อาจจะลดลง เขาก็ต้องตั้งเสาสัญญาณเพิ่มมากขึ้นนะคะ หลังจากที่ออยได้สัมผัสใช้เองจริงๆเนี่ยก็ได้เห็นความต่างมากๆเลยนะคะ ทั้งความเร็วความเสถียรไม่ต้องเชื่อมต่อ Wi-Fi ก็สามารถเล่นเน็ตได้เร็วแล้ว ใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถมาลองได้ที่ dtac Shop นะคะ ใครไม่ว่างมาเซ็นทรัลเวิลด์ก็มี 7 สาขาทั่วประเทศเลย มาลองดาวน์โหลด เล่นเกม test ความเร็วเน็ต หรือว่าดู YouTube ก็ได้นะ อนาคตเมื่อ 5G เข้ามาแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกมากมายแน่นอน เรามาตื่นตัวกับเทคโนโลยีด้วยกันนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ คิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี บ๊ายบาย